ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท คณะวิทยาการจัดการ ปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ปัลลสาเอี่ยมละออง เศรษฐวุฒิพิลมคอย อุลาวันพิมพ์ประจบ กัญญารัตน์ศรีดา ณรงค์ศักดิ์จารุเกษม ตินแพรเขียว นิธิมาเตี่ยไพบูลย์ พรพิมลหล่อหลง พัชรพลอังคนาวิน รัตนาพรแย้มเกษม สศิพงษ์คามสุข สุปียาปิติสิริ อนันต์เกี้ยงแก้ว อภิทยากัญญา ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งกสิทธิพัฒน์เลิศศักดิ์เกษตร การทีลามาสุข กุลดาทองเกิด ธนภาสโชติกะประคัน ทันชนกอิสระยะเตชะ ปวีธิดาพุกจันทร์ พฤกษาสุดสงวน วันนิดาอาจแก้ว วรัญญาตะกุดเงิน วิลาวันวิชัยศรี โสบุญวิทย์ดุลยธรรมภักดี อัครเดชวงศาสน อินทิราอาจยาธา ปรเมศยิ่งชวน ธนดลแก้วโมรา ธีรพัฒน์กันหาภัย พัทรพรทองแซมศิริวิทย์ สริพันธ์ปีดา สติธรแซ่จึง สลาลีพรหมมา สุนิสาศรีนวล สสวิมลละมุน จันทวันพราวแดง จินตพรประพัทรานนท์ ชนะพรศรีหลง ธนาพรนักดนตรี ทันจีราชนินวณิช วันการแสงทวี ทิติยาอ่างสุวรรณ นพฤทธิ์นุชิตประสิทธิชัย ชลดาพันธุมนันท์ ธนาพรตั้งรัตนวิชิต ชลิตพลประดับไทย ณัฐินีวงมา นีรพัฒน์อบชู นราวิทย์นิจเจริญ นิชาภาสิทธิพันธ์ ปานชลีไทยคำ ปิยมาพรกาญจนเกต เปรมชัยขันเมือง ภูดิตพลสิริ ลุงนิรันดร์จิตอาวรณ์ วัชรพลสว่างอารมณ์ วิชยาดาบุญญานนท์ วิภาวันปานคง สติการจันพา ทาสินีสารพี สุดารัตน์เพลินไพเย็น สุพิชาพรชัยทวีโชค เมธาพรแก้วเจริญ อภิสิทธิ์สิริธนศักดิ์ ประจักษ์โพเหลือ ภัคนันท์สุขประสิทธิ์ จุฬาลักษณ์ของแก้ว ณรงค์ฤทธิ์จิริยนนท์ สติธรทวีพรสวรรค์ พิชาดาบุญญานนท์ วิภาวันปานคง สสิการจันพา ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2 กนกวรรณตันธนวงศ์ กัญญาณัฐวัฒาพนิชกุล จิตติมาตีวานิชเศรษฐี พรปวีหงคำเมือง พิจิตตาอมรวชิรกุล ภูรินัทเกิดวิเศษสิงห์ วรพลวงศาพาน สิริพรชมโคกสูง สุพนิดาพันพงศ์ สุภวิทย์เทียนสิริวงศากุล สิรินทรเกษมศรี สุดาพรสิริสุข สุมานันท์เทียนกระจ่าง สาวลักษณ์ประชุมรักษ์ อังควิภาจันอยู่ กนกวันมีชัยโย ณัฐพลพิกุลทอง ธนวรรณอาทิตย์ประธานพรธีรวัฒน์แก้วคำกอง ประวันลักษณ์แสนประเสริฐ ปณิสาสุขสงคราม ภาสินีสิงคาร เพนเพชรแคมกอง พัทริพันธ์บำเพ็ญทาน วันนิดาอาพรศรี พิภาพรท้วมสมบูรณ์ สถิธรเกื้อพัก สุธิพัฒน์สุรวัฒนาวัน อารยาแก้วอุดร สุจิตาเนื่องนาวนิช กิตติชัยขจรไพบูลย์เกวลีอินทรเสโน ชุตินันมานะสะสมณัฐริกานิรัติไสยกุล ธนเดชธรรมสิริ ทยานีจำรูนพงศ์ บุษยาสุทุม พัชรินฝ่ายสิงห์ มนสาสุวรรณเย็น วราพรสุทธิพันธ์ กนกวรรณสังฆพันธ์ ทยานิมเกษมทรัพย์ ชลิตาสุวรรณสิงห์ นิสารัตน์น้อยสวัสดิ์ ปุญญาสุวรรณโน พิชาพรเบ้าทอง มธุรดาสุวรรณโน ลักษินาทองธีรภาพ รัตนาพรทรัพย์ชู สุธิดาแบงชัยภูมิ สุพิชยานาคทองแก้ว ชยพันธ์อินสายเจริญพาณิชย์ ชุติการสุวรรณละ วรการประยูนแก้ว กวีสริยาตาวรโชติ ชดาพรไกรจันทร์ นิติพันธ์เขียวชอุ่มงาม นรากรคุ้มจุน ปัญญาวัฒน์เจียนละศรีเสถียร เจ้ามนพรมิ่งขวัญ วัชราวันพลประยูน สุธาสินีแก่นจันทร์ กวินธิดาบุญแสน กิรัตยาพรคุณรัตนวรวงศ์ ณัฐภาสประภาสิริ ปฏิยาเอี่ยมสะอาด ภัทรวิทย์พรหมชน วันวิสาเจ๊กประดัน สุภกิจงิ้วสะ สโรชาสิริแพทย์ แสงละวีสุวรรณภูมิ อธิตยาศรีหา อรุณีอัศวะรุ่งเกษม จินชัญญามากเพ็ง นันทพัฒน์เกียรติพัฒนานนท์ ประกาศิษย์แสงคำ พิมพิสาชนาวุฒิ พัชรินทร์บุญอ่อน คุณานนท์เสรีรักษ์ จิราพรจันทิพย์ ณัฐอาลีสืบราช นพศรทิพย์ทวีชาญ พัชรพรปะกิ่ง พิมพลอยผู้ถาวร พัทรสิริพรหมพักษ์ พัทรานิธนาสิริสินวรกุล วิภาดาแพ่งพนม แสงแก้วพรหมโน อมรรัตน์พุ่มบัว อนุสารบุญเรียบ อาริยาโชติจันทึก ณัฐิยาสิงห์อิน เอสราเพชรรัตน์ คุณานนท์เสรีรักษ์ จิราพรจันทิพย์ อารีราชสืบลา นพศรทวีชาญ พัชพรปะกิ่ง พิมพลอยผู้ถาวร พัชรินพรหมพักษ์ พัฒนิธนาศิลวรกุล
ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิต กนิษฐาหนูช่วย กัญชลิดานูศรี ขวัญชนกอาชีวประดิษฐ์ คณาพรพัฒไทยสงฆ์ ชมการชุติโย นุตวรานามแก่นเท้า บุญรัตน์ดวงจันทร์ พรณชชาสำนองสุข พรพิชาหงคำเมือง พิพลศักดิ์จันทนา พัทธิราทัตนคำ พัทรดนัยพรโสพลชัย พัทรวดีอาศัยผล ภาพิษมั่นพลศรี ภูสิตาปฐมเตชกุล มินตราโรจนพร วรรณภาไทยทอง วัชรศักดิ์สวัสดิสาร วัชราพรวงทอง วีรการฤทธิ์งาม ศิรประภาไตรยพันธ์ สิริวัลเรือนเย็น สมใจเหลืองอ่อน สมฤทัยนนตา สุจิตราธนานุรักษ์กุล สุปริยาโวหารกล้า สุภาวิดาหมื่นศรี สุเมธีจันทวารี เสริมวิทย์กล่ำสกุล อนุธิดาสงวนศิลป์ อภิญญาบุญทิน ออนปริยาตีรัตนานุกูล อรพินหนุขลุยโนรี อจนาทองนาค จนิสตาสายชน ชมพูนุชรัตนาวิชัย ณัชชาผ่องโสภิต ณัชราพรลบแท่น ทิติธรม่วงอ่อน พิมพ์กมลทองทา สุภาพิษปานคลิป อวัสดาเชิดชู กฎชลัดหนูสุข กฤตภาสแช่มรำ กฤษณพลนันทปัน กัลยาติคำรำ กิติชัยกตัญญูเสริมพงศ์ กุสมานโคสสารสิริกุล คณพลคงสบาย คชาทองเรประการ จินจุธาทิมอุบล จิดาภาสงวนรัตน์ จิรพัฒน์เทียนยานี จิรัชยาสงวนจิต จิราพัฒน์เรืองสวัสดิ์ จุรารัตน์นำฝน ชนันชิดารจนากิจ ชนัญญาลาโต ชนาธรอ่อนน้อม ชนทิธาจำสันเทีย ชัยพรเพชรนภานิติสกุล ชุติมาบางประเสริฐ ชาวรินทร์ดวงศรี ชาววัดจิตรรัตน์ พิมธิกาจวนแจ้ง ณภัทรเอี่ยวผู้ ณัฐยาชุมผล ณัฐกรวงศิลป์ ณัฐนิชาคาสัน ทวีศักดิ์พรช่วยกอบกุล ทิพวรรณอยู่เย็น ธนพลรุ่งถาวรวงศ์ ธมนวันขอนทอง ธนันทรงาพินิจวัฒน์ นพณัฐกองอิน นฤภูมิสุพรรณพงศ์ นิธิพรบำเพ็ญแพทย์ นินีตันเจริญ นุชรีบัวอิน ประภัสราศรีสัง ปวีนาทองพันช่าง ปานิสราสุขสงวน ปิยพัฒน์มุสิกรัตน์ ปิยนาถศรีสัน พรชนกเหรียญโมรา พัฒนันธนริไกรกุล พิษินีพงษ์ทัศน์บัชรา พิทวัฒน์จันทนกนิษฐ์ ภาสพงษ์วงนิธิการ มัทลิกาใบศรี รัติมาพันศิลป์ วงศกรพร้อมจิตเกษม วรกมลมีหาร วรพรพันธุวัฒน์ วัฒนาพงศ์สุพลจิต วัฒาพรงิมขุนทศ วิภาวีจิวมน เวทกาแสงทับทิม สิริยุทธคารำ สุพนัทวรสิริ สุพนิดานิติพานนท์ สุภวิทย์บุตรเวช สุภาวันสอนทิพย์ สรัญชนาก้อนนาค สโรชาวงศ์วิเชียร ศิรพัฒน์ชัยพันธ์ สิริยากรแสนกิตตะ สุกฤตาเกื้อกูลศาสนกิจ สุกิตาสีม่วงคำ สุชานันท์เจริญสมสกุล สุธิดาดวงดาว พัฒนันธนฤทธิไกรกุล มัทลิกาใบศรี รัติมาพันศิลป์ วงศกรพร้อมจิตเกษม วรกมลมีหาร วรพรพันธุวัฒน์ วัฒนาพลสุพลจิต วัฒาพรงิมขุนทศ ณัฐกรวงสิงห์ ณัฐนิจาคาสัน ทวีศักดิ์พรช่วยกอบกุล ทิพวรรณอยู่เย็น สรัญชนาก้อนนาค สโรชาวงศ์วิเชียร ศิรพัฒน์ชัยพันธ์ สิริยากรแสนกิตตะ สุกฤตาเกื้อกูลศาสนกฤษ สุกฤตาสีม่วงคำ สุพิชาสุขศรี อนุวัฒารกุล
อรรัมภาเอี่ยมสะอาด อักษิณาปลิวมา อาทิตยาแตงทอง กนกวรรณพงษ์พิมพ์ กนกอรพิกุลทอง กัญญารัตน์จันทีมา กิติพิษเพชรสังหาร ชลดาน้อยมุ้ง ณัฐพงษ์พนากิจสวัสดิ์ นิชาสิริวงศ์ ดวงจันทราสมนึก ธนกรแก้วทิม ทิติมาจันสวัสดิ์ นวพลจุภา ปฐมพรผลพิบูล ปรีชยาหลำดารา พฤกอาพรหิรัญรัตน์ พัชนีกรรถหอม พุทธิตามีทอง ภาวินีแป้นจันทร์ รัชพัฒน์อินวิชัย ลักษินามงคลศิลป์ วัตถุสิริมีสมมน วรินทองบุญเทียน สกลวิทย์คนคาน้อย สรวิทย์ปิ่นอยู่ สหรัฐพดาลักษ์ สาลิสาสอนดี สิริมนสิริลม สุภาพรมั่งคั่ง สุวนันท์คำดี กวิศลาแซ่หลี กิติยวดีคำศรีลา กุลยาเดี่ยววานิช จริญญาลลิตนาสิริ จริญญาสุวรรณคต จันทิมาพรหมเสน จินสุจีบุญประกอบ ชนิดาจิตวัฒนชัย ชลินยาธารวัง ถาปกรณ์รุ่งธนากิจกุล ทิตามรเอมทุวัฒน์ ทิคำพรบุญเพ็ง ณัฐพรขึ้นภูเขียว นิชากรสมบุญ ดรุณีสอนแสง ธนาวุฒินรงชัย ธันวรัตน์แก้วเพ็ง นิชาภาเทวศักดิ์รักษา บัวชมพูชัยอัด ปฏิมามลิวัน ปฏิตาฟองสมุทร ปนัดดากาดกอง ประภาวลินชนะศรี ประภัสสรผู้สุข ปริยาแสนายอด ปาริชาติเมืองฉาย พงศธรจันเจริญ พันวดีพันพิพัฒน์ พลอยฝนพิชยพลอยจินดา พิชาพรฉันทวุฒิพงศ์ พิมปวีเฟื่องเฟื่อง พัชจิลาศรีสงคราม ภูชิตงอกงาม ภูริทัศน์ชมพู มัลลิกาอาจหาร เมธาวีคงสุวรรณ ลนิดาวิไลลักษณ์ ละมิตาพรหมลักษณ์ เรนิตาเดชสุรินทร์ วราพรโพสวัสดิ์ วราพรศรีเกิดคืน สศิธรโพแจ่ม สศิวิมลหล่อเจริญ สุดารัตน์วงหัน สุธาสินีกลิ่นสุคน สุพิชาชื่นบาน โสพิดาจันทโคราช โสรยาจีนโต้ หนึ่งนุชเหรียญทอง อภิสราสงเปือย อลิชาสิทธิโชค เอกวัฒน์แจ่มจำหลัด กมลรัตน์สุพรรณการ เขมนัสหิรัญวัฒนากร จนิสตามีมั่ง จุธาทิพนาราธร ชนทิชาจิตมานะศักดิ์ ณัฐนันทิพรงค์ นิชาลีแก้วคำ ธนชพรรัตนทิพย์ ทัชพันธ์นกยุงทอง นิทาวันเลิกนาวา เปรมฤทัยฐานวร ภัคควธรเฟื่องหิรัญ ยนทิดานาคอ่อง รุ้งทองธนรักษ์ ศศินาพึ่งชาติ ศศิพรวิไลวัน สิริกรอิทธิเดชาหิรัญ สิริญญาพรรัตนสวัสดิ์ สิริวัลอ่อนละมุน สุทธิสาภูมิประหมัน อรนันท์เหงทอง อัครวินศรีสะน้อย ไอราวันดำวง กัญญารัตน์ชัยเลิก กัญญารัตน์บุญศรี กิติลักษณ์ศรีตำภวา ชลธรวงทอง ชิดชนกแจ้งเจริญ ยาสินีธนาพรเรืองศรี ทิติภานาดอน ณภัทรวิริยะอาภาพงศ์ ณัฐลิกาแซ่เลา นิชากรสุขาทิพย์ ตินภพช่างสาร ทัดพงษ์มาสกุล ธนพรชุสันทัศน์ ธนภูมิจิตมิตรภาพ ทมนวันอินทรีย์ ธัญพลสมจิตชอบ ธีรนันตีอินทอง ธีรพัฒน์ทวีวิไลศิริกุล นนทวัฒน์ปรีชา นนทัศน์บุญเลิศ นภัสสรเนตรมณี นฤมลพฤกษา นันทิชาแช่มใส นิกอฟาลิดดือราแม ประธานพรโสศรีทา ปริยดาชุติมาพร ปริยาพรประมง ปิยวัฒน์วงโชติ ภัทราพรเกรียงไกรวณิช ภาวินีสืบญาติ มนพัฒสอนแก้วศรีงาม มาคุ้มครองฝ่ายกระโทก เมธาพรไพศาล เมธิตาไตรพัก รัตนศิรีพุทธพฤกษ์ วันธนีอ่องสุขสันต์ วรรณรัตน์คงแสง วลิตลิ้มละทีพงศ์ วัชรีวันบุญประคอง สวิตานามเพ็ง สศิโสมสงทอง สรวิทย์คล้ายเพชร สหรัฐภูศรี สิรินรัตน์ใจแข็ง สุจินันเดชวัน สุชานันเทียนมี
สุกัญญาสาวงนาม อภิภูนินรัตน์ อภิสิทธิ์เกทโร อรลำพาบุญทรง อริสลานาเมือง อมรัตน์พัฒสวัย อารยารัตน์สร้อย อาชวินวณิชพัฒน์ อาริยาหาวบล กรวรรณบุญเรืองขาว กรวัฒน์ถิตานนท์ กฤตยาขันพัฒน์ กฤตประสบชัยสุริยะ กฤติมาอรุณศรี กัญชลีวันเนินชน กัปตันปิ่นกระจาย กาญจนาฉงวนชม กิติศักดิ์กิติธรากุล กุลพรบุญชู กุลพรศรีฤทธิ์ คณิษฐาประเสริฐลำ จิรเมธโชติรัตนพร จิรัญญาขวัญเต่า เจนจิราลินทา ชนกการพึ่งชาติ ทัพนกวงศิริ ณัฐฐานาคสิริ ณัฐพลอภิรัตนานุสรณ์ณัฐพลเจนรู้ ณัฐพลบุญจันทร์ ณัฐสุดาสมัยกลาง ตวิสาพุ่มประดิษฐ์ ตะวันงามภักดี ธนพรสินเพ็ง ธนัชชาพรวิไลชัยสกุล ธัญรัตน์ชื่นทองมอน นริศฤทธิ์ขบ ปรนตบินสะอาด ปรมัตถ์หมื่นละไม้ ประสิทธิ์เพียรธรรม พงการจันหอม พงพีระริมประเสริฐ พนิดาแซ่หลี พิมรพัฒน์สะทองนิ่ม ภัทรธรศรีใส มนทรัตน์แดงจันทร์ ยุคนธรจันเจริญ วรรณพรตาสี วิริยาบุญเปลี่ยน สสิธรสมคำ สุภกรช้อนทอง สุภมงคลบัณฑิตวรชัย สุพิศราสุทธิสิริ สรวิทย์หอมศิลป์ สรศักดิ์ชูเสื่อน สิริยากรเศรษฐวิ สุวรรณ เศรษฐนัทพรพิลา อภิสราขาวสุข กรกนกกันชัย กรวีสนธิภักดี กรวีห่วงศิลา กัญญามาศยงปรึกษา กิติพงศ์สุขปานเจริญ กิติศักดิ์ทับทิม จันจิราบุรีมาศ จินจุธาจรัสอภิรัตนกุล จินวรากุศรานุภาพ จิรพันธ์สายแสง จุฑาพรทองมาก จุฑามาศตันสิงห์ ชมนิพาพิมพิมูล ชนลดาวงศร ชนทิชาคำติ ชนทิชาเพ็งพาณิชย์ ชริดาเนตรบรรจง ชวกรคุรุชาคร โชสิตาพุ่มห้วยรอบ ยาดาเทนิธิพันธ์ ทิรารีเพ็ญศักดา ธนพรแจ้งคง ณัฐพลกอสวัสดิ์พัฒน์เดชกรโกศลสุรเสนี ตติยาจาดพันนิน ธนวันวงโอลาน ธัญธรเกิดเจริญพร ธันวพรใจเกษม ธิดรัตน์กิติยามงคลชัย ธีรพัฒน์มณีสิริ เบญจาสิริรัตน์ ประกายฟ้ารุ่งเรืองธรรม ประสิทธิ์โอวุฒิธรรม ปวเรศปัจจศิลป์ ปวีนาล่องเสี้ยว พงศธรชาลี พรวิชาเฉวตลัคนา ภัทรพงษ์ล่มพลึก พัชรีวุ่งวรโคสิทธิ์ พิเชษวงศ์รุ่งเรือง พิตาพรสุทธรเทพวรากุล พิมพิชาพิเรนทร พิมรพัฒน์ขำยัง พิรวิทย์จันทรัพย์ แพรทองธีรุจุงเจริญกุล ภัทรภูมิเชื้อชัย ภัทรมนจารุทัศนโรจน์ ภูมิรินทร์ทองทิพย์ มัทุรดาบุญเพ็ง มัทุรสหมื่นสายญาติ มัทริกาอิ่มใจ รังสยาสีม่วง รุจิรดาจุนหอม รุจิยาภาวนะ รริตามีมงคล วชิรโรจน์วิโรจน์ วรางคนางจารุชัชวาน วารุณีเรืองสวัสดิ์ วีรพัฒน์ชูเมือง สศิการปั้นประสิทธิ์ ศิริลักษณ์น้อยโสพล สุภวรรณจังหวะเลิศ ศิรัญญาแก้วดวงเทียน ศิริรัตน์ใจสน สุชานันท์แสงจันทร์ สุปวีบัวเนียม สุมิตาว่องวันดี สุรศักดิ์ถิรวรรณ สุรังสียังอยู่สุข สุรัสยาผาเจริญ อริศรจันทร์คองตัน อริสราแผ่ติตะ อาภาพัฒน์มโนชัย คุณัญญาคงศรีสวัสดิ์ จิรพรสิริมงคล จิรวรรณปัทสงคราม นพวัฒน์บุปผาชื่น ธนาพรเหลืองสรรพสุข พัชรีเกิดดี เพ็ญฤดีเขียวเสน ฟ้าจันทร์สุภาปุ ภัทรสุดาจูแพร วรวีนวรสิริ สุพนัทอ้นชม สุพิศราแดงศรี สิริวมลแดงโพชา อรุณศรีเหลืองอุดมศิลป์ กนกพรพิมพ์ กนกพรอุตตมะ กัญญาณัฐมาบัณฑิต เกษณีสุขเพิ่ม ขวัญสกุลจันยา จุลณัฐทรงแสงธรรม
เจตนิพัฒน์คเชนทร ฉัตรชนกแก้วใส ชนทิชาเหลาคำ ณัฐยาเพชรย้อย ณัฐนิชาเหิบขุนทศ ณัฐดลสุวรรณวิไล ณัฐพรสันสนะพิทูล ธมนวันอิ่มใจ ธัญพรขาวเกิด ธิดารัตน์กนกชัชวาล นนทนัทจำสัตย์ นุสลาจันตรา เบญญาหิรัญพฤกษ์ ปณิสสานาคปักสิน ปนัดดาเสาวกุล ปภาวรินทร์ศรีสวัสดิ์ ปณิสราจารุวงศธร ปาริฉัตรพุกภัย ปาลินีสงวนเกียรติชัย ปิยนุชแซ่ตัน ภกาวดีสืบทรัพย์ ฟิรดาวกูสมา ภัทรพรสินสมศัพท์ ภัทรวลินแสงมาลา มตินัทปิ่นประชาสรรค์ มนสิชาวนิชพลสุข ยอดขวัญแช่มชื่น วรัญญาจันทวงศ์ วินัสสินีสุดใจ วิภาวีมอนเก่า สิริลักษ์เสาโมก สิตางเสาโมก สิตางเลนูลสสุธาใดสุริวงศ์สุมินทลาศรีสว่าง สุวนันท์หนูปราง อชิรยาบุญจำนง อนุชาจันเพนกัญญาดาชาลีกุล กุลธิดาชนะคต จุธารัตน์มนทาทอง ชนิดามีมุก ทิตาพรวันพานันนภัสใจแจ้ง นัชชานันงามขำ นัทพัฒพิริยะนบชัย ธนดลเจริญศรี ธัญญานันตันสุภาการ ธันรดาแซ่พัว ธัญรัตน์อุดมศิลป์ นลินพรวันโพพร น้ำฝนแตงศรี บุญนิตาเสวตดุล บุญสิตาโนนน้อย ปวิชยามูลธาดี พงศธรวงทิม พรพิชาธนาวัน พิมธาการบุญชน้อย พีรพลนพเดช มณิวราดวงจิต ยุวธิดานินประดิษฐ์ ระวิวันอิววังโส ระพีพัฒน์เบญจบรรยงกุล วสพลงางาม วาทิตดำสุข วิราสินีวังเมือง สอนวณีสิงหราชัย สรัสวดีมาศเมธ อทิตยาขันภักดี อมรวันเพชรพิลม อริสาโสมจันทร์ อทิตยาโกมลกุญชร อิสริยาดีนา กนกพรประกอบสรร กัญญารัตน์ชุนปาน กลนิธิพรมติป จุธามาศอาคมนัน เจษฎาการจนาวรากร ชยานิตอุทรสิงห์ ชนันชิดาพลเทพ ชนการเชิดดำรงกุล ชุติตาอิงคะนันทวารี ทิติพรนวมสิริ ณัฐนิชาอนันตชานนท์ ณัฐพรอมอาจ ณัฐนันทองเลิศ ณัฐนิดาทองแสง ณัฐนลินทองอลาม ธนดลกัปปะหะ ธนภูมิชัยมุต ธัญชนกเครือวิเศษ ธัญลักษณ์บัวเพชร ธารารัตนสิริสิน ธีรพัฒน์โบราศี ณัชชาปายเนตร นิชาพัฒน์ผิวอ่อน นุสบาศาสตร์ประเสริฐ ปวีนุชจันอุดม ปันนาอินเทา ปิยฉัตรเขียวสำริด ปิยธิดามโนรัตน์ ปุณนิชาคชกูล พรณภาพดุงกิจจานนท์ พิมชนกขวัญกิจสิริโลดม พิมชนกทับทิม พิมพิมลโกลกะ พานุมาตรธนุชวงศ์ ภูวนัทแซ่อึ้ง วรดาแก้วเลือง วิชยาดารัตนพิราชวานิช ชโลชาแก้วดา สลินทิพย์แก้วดา เสาวรสคงประชา สายทานเที่ยงธรรม สิริยาเชื้อดี สุมิตราธนันตา สุเมจารุดิลกกุล สุวดีเลิศสิริ อธิการขันชัย อนุรักษ์ติยวิสุทธิศรี อมิตวันภักดีพิน อโรชาเทพวงศ์ อิสลาสุขสมนึก จุรารินหอมกลิ่น ชนิตาแท่งทอง ชาลิสาแสงปานดี ณัฐการคำแพงพัดมงคล ณัฐฐาธิตาศรีสมบูรณ์กนก ณัฐธิดาฝ่ายคุณวงศ์ นิชการเอติยัต ทิยาดาจิตตาลม บุญยมาศกรีกินทอง ปฐมพรจันสวน ปันธารีอารีลอด พัฒนันกีรติศักดาพงศ์ พัชลีเกิดดี เพ็ญฤดีเขียวแสง พัสสุดาจูแพร บุญนิตาเสวตบุญ บุญสิตาโนนน้อย ภัทรีดาคงชยุตตานนท์มนพรก้อนคำ เมรดีมักผล รัตนาพรเหล่าเมืองกลาง วันวิสาธารานนท์ สุพิศศิลาแดงศรี สิริวิมลแดงโพชา สุภรดาเมฆไหล สหัสวัตไกรนาลา สุทธิดาเพียรศรีสวัสดิ์ สุนันทาสุขสวน ชนทิกาพรหมโลด ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม